สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกับพี่มิกกี้กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่มิกกี้เอาเรื่องของคลื่นมาคุยกันนะอยู่ในวิทยาศาสตร์ม.ต้น ง่ายๆสบายๆ5นาทีจบมา เราต้องจำแนกประเภทของคลื่นให้ได้ก่อน การจำแนกประเภทของคลื่นเนี่ยแบ่งเป็น3แบบมีแบบการใช้ตัวกลางนะลักษณะของคลื่นเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของความต่อเนื่องมาดูประเด็นแรกก่อนคลื่นในตัวกลางครับมีคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวคลื่นกลเนี่ยคือคลื่นที่อาศัยตัวกลางตัวอย่างเช่นนะคลื่นน้ำคลื่นเสียงต้องใช้น้ำต้องใช้เสียงถูกไหมนะครับใช้อากาศเป็นตัวถ่ายพลังงานนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยตัวกลางเช่นแสงนะพวกรังสีต่างๆรังสีคอสมิกนะนานาพันธุ์ทั้งหลายเอ็กซเรย์ได้หมดนะครับ ถัดมาถ้าเราดูประเภทลักษณะของคลื่นมี2แบบคือคลื่นตามยาวกับคลื่นตามขวางคลื่นตามขวางเนี่ยก็คือเป็นลูกคลื่นอนุภาคเคลื่อนที่ขึ้นลง นะครับตั้งฉากกับทิศของคลื่นแต่ถ้าตามยาวคืออนุภาคเคลื่อนที่ซ้ายขวาตามทิศของคลื่นเลยตัวอย่างของคลื่นตามขวางนะครับเช่นนะคลื่นในเส้นเชือกเคยสะบัดเชือกใช่ไหมบรึ๊ดเนี่ยอนุภาคของเชือกมันจะขึ้นลงถูกป่ะ แต่ถ้าเป็นคลื่นตามยาวอนุภาคจะสั่นครับเช่นคลื่นในสปริงเนาะหรือคลื่นเสียงก็ได้ นะครับอันนี้คลื่นตามยาวโอเคไหม เอาอันสุดท้ายเป็นเรื่องความต่อเนื่องนะครับคลื่นดลกับคลื่นต่อเนื่องโอ้ชื่อง่ายมากคลื่นดลมาทีละลูกตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ดมาทีละลูกคลื่นดลคลื่นต่อเนื่องก็คือมาแบบเป็นชุดเลยปืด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 โอเคไหมนะครับแค่นี้เองเนาะข้อสอบส่วนใหญ่ชอบออก2อันนี้ตัวกลางกับลักษณะเนาะคลื่นกลคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชอบถามตัวอย่าง คลื่นตามขวางคลื่นตามยาวโอเค นะครับในประเด็นถัดไปดูต่อนะครับจะเป็นเรื่ององค์ประกอบของคลื่นกับสูตรคำนวณจริงๆแล้วเรื่องคลื่นนะคลื่นเรื่องคลื่นทั่วไปเนี่ยสูตรคำนวณจะมีแค่นี้เลย นะครับแล้วสูตรแบบว่าสูตรอมตะนิรันดร์การคือ v เท่ากับ f lambda แต่ละอันคืออะไรมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของตัวแปรก่อนตัว v คือความเร็วคลื่น f คือความถี่สัญลักษณ์นี้เราเรียก lambda มันจะดูหน้าตาน่ากลัวนิดนึงโอเคไหม lambda นะครับนี่คือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นคืออะไรมาดูกราฟแรก นะครับโอเคถ้าเราเห็นกราฟนี้เป็นเรื่องการกระจัดกับระยะทางให้รู้ไว้เลยว่าความยาวคลื่นคือลักษณะของลูกคลื่น1ลูก โอเคป่ะนะครับอีกความหมายหนึ่งคือระยะระหว่างสันถึงสันตรงนี้นี่คือสันถึงสันนะอีกแบบหนึ่งคือท้องถึงท้องโอเคป่ะ นี่คือ1แลมด้า1ลูกคลื่นหรือครบลูปขึ้น1ลง1โอเคไหมเนี่ยคือ1แลมด้าเป็นระยะลูกคลื่นโอเคป่ะนะครับ ถัดมาคาบโอเคถ้าเป็นกราฟระหว่างการกระจัดกับเวลาแบบนี้แล้วเป็นลูกคลื่นมานะครับเป็นการบอกคาบคาบคืออะไรนะคาบจะเป็นส่วนผกผันกับความถี่ นะครับคาบหมายถึงเวลานะคาบหมายถึงเวลาที่คลื่นครบ1ลูกโอเคป่ะ แบบนี้เพราะฉะนั้นนี่เลยคลื่นเคลื่อนที่ครบ1ลูกใช้เวลาเท่านี้เพราะกราฟแกนนอนเป็นเวลาเห็นไหม นะครับนั่นเองเรียบร้อยสูตรมีแค่นี้โอเคไหมจำให้ได้ v เท่ากับ f lambda ถ้า f คือส่วนผกผันของความถี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไป v เป็น lambda ส่วน t ก็ได้โอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นในใจของพี่มิกกี้นะจำแค่สูตรเดียวสูตรบนจบเลย โอเคป่ะ v เท่ากับ f lambda จำไว้คลื่น v เท่ากับ f lambda v เท่ากับ f lambda v เท่ากับ f lambda อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ โอเคมาดูโจทย์กันนะครับข้อนี้นะ ดูกราฟคุ้นๆไหม เนาะตัว x คือระยะทางเห็นป่ะนะครับกราฟคุ้นมากระยะทางใช่ไหมหน่วยเป็นเมตรใช่ป่ะและกราฟนี้เป็นเวลาแสดงว่ากราฟแรกน่าจะบอกอะไรเรา บอกแลมด้าใช่ไหมความยาวคลื่นและกราฟเวลาบอกอะไรจ๊ะ บอกคาบถูกไหม บอกคาบตัว t นะครับอ่ะมาอ่านโจทย์กันเลยโจทย์3บรรทัดเชือกเส้นหนึ่งสั่นด้วยความถี่ค่าหนึ่งทำให้เกิดขึ้นต่อเนื่องเคลื่อนที่ไปทางขวารูป โอ้โจทย์ยาว หาคำถามก่อนคำถามอยู่ประโยคสุดท้ายจงหาอัตราเร็วของคลื่นบนเส้นเชือก นี่โจทย์คำนวณพวกนี้ highlight keyword ไว้ถามหาอัตราเร็วใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีสูตรอะไรเกี่ยวข้องบ้าง v เท่ากับ f lambda หรือไม่ก็ v เท่ากับ lambda ส่วน t ก็ได้ใช่ไหม นี่ ได้เลยแล้วกราฟแรกบอก lambda อ้าว lambda เท่าไหร่ก็คือ1ลูกคลื่นถูกไหมครับใช่ไหมกราฟตรงนี้เนี่ยอันนี้ 0.4 อันนี้ 0.8 อันนี้ 1.2 1.6 ใช่ไหมเนาะ1ช่วงคลื่นก็คือลง1ขึ้น1ก็ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ1 lambda มาแล้ว ใช่ปะจาก 0.4 ไป 1.2 เมตรเท่าไหร่ เอาหักลบกันเหลือ 0.8 นี่ไงประโยคนี้บอกแล้ว lambda มาเป็น 0.8 เมตร นี่เลย นี่คือ1 lambda และกราฟข้างล่างบอกคาบใช่ไหมครับโอเคคาบคือคลื่นเคลื่อนที่ครบ1ลูกครบ1ลูกปื๊ด จาก1ไป5จริงไหม1ลูกนี่เลยนี่คือคาบ โอเคจาก1ไป5กี่วิ4วิใช่ไหมเพราะฉะนั้นคาบคือ4วินาที ต่อ รอบโอเคป่ะเรียบร้อยเอ้า ใส่สูตรผูกเนคไทนะครับเอ้ยไม่ใช่ใส่สูตรแทนค่ามาเราใช้สูตรข้างล่างได้เลยเนาะ v เท่ากับ lambda ส่วน t ใช่ไหมครับเอ้าจัดไปพี่น้อง v เท่ากับ 0.8 แล้วหารด้วย 4 ใช่ไหมอ้าวคำตอบสวยงามมากได้ 0.2 เมตรต่อวินาที สวยๆ จุบุจุบุ โอเคป่ะ นะครับ เนาะแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นจำ pattern ของกราฟให้ได้ โอเคป่ะ เนาะกราฟเขาบอกมา 2 แบบใช่ไหมแบบถ้าเป็นระยะทาง อันนี้บอก lambda 1ลูกคลื่นฮะถ้าเป็นเวลาเนาะจะบอกคาบนะหรือตัว t นั่นเองใช่ไหมครับ โอเคป่ะเนาะแค่นี้เองสบายๆ โจทย์ถามอะไรก็ตอบได้ ตัวแปรมันมีอยู่แค่นี้ v เท่ากับ f lambda v เท่ากับ lambda ส่วน t โอเคไหมครับเนาะ5นาทีนี้จบแล้วนะสบายๆนะครับ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกับพี่มิกกี้กันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ